ใต้ต้นก็ไม่แน่
นี่คือกล้วยตานีนะครับ หวีใหญ่มาก มีหลายหวีด้วย
หัวไหมเนี่ย ผมว่าหัว
เครือใหญ่จัดครับ ดูที่ว่าจะแบกไหวไหมเบาๆนะจะตกใส่หัวนะ สูงนะครับเนี่ยต่อบันไดไปเนี่ย2-3 เมตรเลยครับ
No.
เอาตั้งท่าดีๆนะตั้งท่าดีๆนะ
เออ
ระวังไอ้เสื้อแดงอะตกใส่หัว
ไม่ใช่กล้วยนะ
ภาพกีฬามันๆนะครับคอยดูนะครับ <laughs> จะเอากล้วยตานีน้ำหนัก50
บางก็
กิโลกรัมลงยังไงครับมาดู มีดก็ไม่คมนะครับตอนนี้ <laughs> หมดคมไปแล้ว <laughs> เอาละเอามาพร้อม
หยิบเลย
เอาตั้งท่าดีๆนะครับตั้งท่าดีๆไก่รอซ้ำนะครับตอนนี้มีไก่ด้วยรอซ้ำอยู่ แต่ว่ามันเหนียวนะครับตอนนี้มันเอาไม่ลง เอาหมุนไป ค่อยๆดึงลงมาก็ได้จะได้ตกต่ำๆหน่อยไม่ตกที่สูง เอาละเอามีดอีกรอบไหม ไม่ได้ครับเอามีดอีกรอบนึงเดี๋ยวเอามีดให้ เอาไปเลยลูกพี่ ภาพกีฬามันๆจะมาแล้วนะครับ
พอขัดปุ๊บมันโดดไปนู่นเลยนะ
<laughs>
เอานะ
ภาพกีฬามันๆ
ผมโดดเลยอ่ะออกไปก่อนเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาอย่าตกจับดีๆ
อยู่ข้างหลังไว้อยู่ข้างหลังนี่เหยียบข้างหลังนะ
ห้ามหลุดมือเด็ดขาด มันหนักนะเว้ยตั้งท่าดีนะเว้ย เอาเว้นไอ้เอาโอ้ยไปรับไปรับ
อ๋อเด้เด้
เร็วๆโอ้ยแบกไปเลย โอ้ย หันมาโชว์หน่อยโอ้ยโอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้โหใหญ่จริงครับเนี่ย50 กิโลได้เลย กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
ไม่มีช้ำ
ไปแล้วครับกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวไปเลยหน้าบ้านเลย
เจนางตำชอบ
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ